ฮัลโหลครับพี่
ไม่เซเว่นตรงข้าม
เผาเซเว่นตรงข้ามแล้วพี่
ตรงข้ามกับของตึกเราอ่ะ
ถ่ายอยู่กูถ่ายอยู่ มันถ่ายเก้าอี้แถวเก้าอี้
ตรงข้ามนี่เผาหมดแล้วพี่ตรงข้ามเนี่ยคือแบบว่าตึกตรงก๋วยเตี๋ยวนี่คือเผาติดไฟแล้วอ่ะทั้งตึกผมว่าอาจจะลามมาพี่แล้วก็ตอนนี้หน้าออฟฟิศเรานี่แบบ กำลังก่อไฟเลยพี่
จุดถังขยะจุดเก้าอี้ เหี้ยตู้ไอ้นั่นเนี่ยจะไปด้วยเนี่ย
อืม
คอมเกิมเจ๊งหมดแล้วเนี่ย
เจ๊งอะความเจ๊งไปแล้ว
โอ้ยสัตว์
แล้วใครอยู่บนตึกวะเนี่ย
โอ้ยไม่ดับเว้ยเอาแล้วมือ
เยอะ
โอ้ยเหี้ยเยอะเลยอ่ะ
งานนี่ เยอะ แสดงมันลามไปหลุมใหญ่เลย
ตรงนั้นก็ไม่ดับแล้ว ดับหมดแล้ว
เฮ้ย
จะมีไล่ด้วย
อ้าว
ไม่ดับ
ไอ้สัตว์
ระเบิดเพลิงระเบิดเพลิง
เซเว่น
โอ้ยควายเอ้ยตัดถ่ายรูปไว้ดิเช็ค
เฮ้ย ไปไหนอะไปไหนอะ
ถ่ายมา เดี๋ยวมันออกมา
นู่นแอบอยู่นู่นน่ะ
ไม่เยี่ยนี่โคตรเร็วเลยสัตว์
โอ้ยเหี้ยเฮ้ย โอ้ยแม่ง
ข้างบนแล้ว
ชั้นสองแล้ว
ออกมามึงออกมา
นี่เอา เดี๋ยว
เข้าไปขโมยเข้ามา
เอาเซเว่นสัตว์
สัตว์เฮ้ยจะไป
เหี้ยแล้วอ่ะ
โอ้โหสัตว์จับผ้าแม่งได้เลย
จับได้ป่ะเห็นอยู่นู่นแล้ว
ไม่เห็นหน้าไง
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปดิ
โอ้ยมันคงไม่สู้อ่ะพี่
ไม่จอดอยู่ทางนี้ก่อนอย่าเพิ่งไป เฮ้ยยุ่งเนี่ยเราเนี่ยทำไปเล่นนะ
ใช่ดิถ้ามันเผาไม่ยอมให้นี่แน่ๆ
มันไม่ยอมให้เราดับแน่เลย
นี่จะมีเหี้ยอะไรที่มันจะดับยางรถยนต์ได้บ้างเนี่ยมีแต่ทรายอย่างเดียวเลยอ่ะ
ไม่จะเข้าได้มั้งไอ้รถดับเพลิงอะ
ตกงานเลยนะ
เจ๋งไงเจ้าของแม่ง ร้องไห้อะตึกนี้ตึกใครวะเนี่ย คนงานก๋วยเตี๋ยวเรือไม่อยู่ข้างในด้วยตาย
เฮ้ยเห็นไหม
ไฟฟ้าไฟฟ้า
ไฟอ่ะ อุ้ยอะไรมันแรงขนาดนั้น
เร็วมากอ่ะ
แก่จริงๆครับ
ตรงนี้มันมีอะไรวะ หม้อแปลงเหรอวะ
แม่งใหญ่หัวตึกอ่ะ นู่นร้านนี้ก็เอาแล้วเนี่ย รถตามแล้วเนี่ย
ไฟฟ้าลัดวงจรด้วยไงตรงนี้มันรัดอันนี้ก็รัดตามไง สวยวะ ทำอะไรไม่ได้จริงๆนะเนี่ย เรียกกระช่วยจริงๆโอ้โห
ตอนนี้ขึ้นเกือบชั้นสองแล้ว ว่ามันอยู่ประมาณชั้นสาม